บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง เข้าถึงเอกะและยักษ์สามตน
พระพุทธองค์ที่ออกจากวังมานั่งอยู่ในป่านั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อหนีอารมณ์ตัวกระทำนี่เรียกว่าธรรม ทีนี้อานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมก็คือไม่ให้จิตมันอยู่ในลักษณะเลอะเทอะ คือเกิดมาก็ไม่ให้มันเลอะเทอะในการที่จะแยกส่วน ของคำว่าเกิดเป็นมนุษย์ของตนเองที่เรียกว่ามีนิสัยทางจิตในอันที่จะพิจารณาดีหรือชั่ว บางคนเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนเขาแต่ไม่มีรู้จักดีจากชั่วอะไรหรอก มันเกิดขึ้นจากจิตไม่ได้ปฏิบัติธรรม เรียกนิสัยธรรมน้อย เอาไม่ต้องดูอะไรกันละเราดูกันปัจจุบันนี้กันแล้วกันนะนะ หนุ่มสาวเรียกว่าคนคนน้อยอายุอ่ะ เช่นอย่างเราเนี่ยอายุยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ เราเชื่อเลยว่าเราจะปฏิบัติธรรมเสมอไป ในเมื่ออารมณ์ของเรายังคึกคะนอง อาจจะมีความเบื่อหน่ายในการปฏิบัติธรรมก็ได้โอ้เรายังหนุ่มยังสาวอายุยังน้อยไปก่อนดีกว่าไปหากินหาอยู่เที่ยวเกก่อนไปเลยลอยชายไปเลย อาจจะนี่คนแก่โอ้โหก็จะมาถึงธรรมได้ มาทุกอารมณ์ตัวกระทำตะเพียบเลย ไปงูงานงูงานอยู่กับครอบครัวอยู่กับสามีภรรยาบุตรธิดาตะเพียบเลย กลับมาถึงอีกทีเดียวโอ้โหเจ็ดสิบหกสิบ แปดสิบอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มานั่งลำพันแหมถ้าเรารู้อย่างนี้ตั้งแต่หนุ่มกับสาวก็เราก็สบายแล้วป่านนี้อ้าว ทำไมไม่รู้ตอนหนุ่มสาวอ่ะ เพราะนิสัยที่จะถึงมันน้อย แล้วทำไมหนุ่มสาวจึงประมาทในในของตน เพราะนิสัยที่จะประคองหนุ่มสาวตนเองก็น้อยอีก ที่จะประคองตนเองให้อยู่ในธรรมไปตลอดมันก็น้อยมันมีแต่ดิ้นรน ก็ไม่ได้ดิ้นรนไปไหนก็หรอก ก็ดิ้นรนไปหาอารมณ์ตัวกระทำ ที่เรียกความประมาท เออเรายังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ยังเต่งตึงไปก่อนดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยไปหาเงินหาทองหาทุนหารอนก่อนเดี๋ยวมาบวชใหม่ เหลือเผลอพาไปโน่น ดีไม่ดีก็ไม่ได้กลับมาเลย หกสิบเจ็ดสิบ หรือห้าสิบ ผู้เฒ่าผู้แก่จะมาถึงสถานที่ ได้สติทางก็โน่นหกสิบเจ็ดสิบ นั่งนิดนั่งหน่อยเดินนิดเดินหน่อยก็โอดโอยโอดโอย แต่มาสร้างบารมีหน่อยก็ไม่ไหวแล้วกำลังไม่มีลมมันจะขึ้นอยู่เรื่อย อะไรประเภทอย่างนี้ ก็เพราะเหตุอย่างนี้แหละไอการกระตุ้นเตือนอารมณ์และตัวกระทำมันจึงน้อย การฝักใฝ่อยู่ในนิสัยธรรมของเรามันน้อย มันก็คอยจะดิ้นไปดิ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องจำโครงสร้างของพระองค์ให้ได้ว่าพระองค์นั้นทรงหนีโลกเพราะ การเบื่อหน่ายในตัวกระทำและ กิริยาของตัวกระทำเหล่านั้น ก็คืออารมณ์ ตัวเราก็เหมือนหุ่น อารมณ์ก็เหมือนอะไร เหมือนพลังงานประเภทหนึ่งที่มันเข้าไปสู่จิตทำให้เกิดเป็นลักษณะอะไรต่อมีอะไรกันขึ้นถึงจะได้กิริยา มันจึงทำให้เรา ต้องดิ้นรนไปตามลักษณะอารมณ์หรือตัวกระทำเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของคนที่กระแสจิตจะโคจรอยู่ในธรรมเนี่ยอย่าลืมว่าต้องถือหลักของพระพุทธองค์ว่าอารมณ์และตัวกระทำเป็นหลัก ต้องเพ่งอารมณ์เพ่งตัวกระทำกันอย่างสม่ำเสมอเลยล่ะ ถ้าเหลืองถ้าขาวนี่จะไม่ร้อน เหมือนอย่างที่ท่านบอกว่าอย่าเห็นธรรมของท่านร้อน เพราะอะไรเธอทั้งหลายจึงเห็นธรรมร้อนเพราะว่าจิตของเธอรับอารมณ์และตัวกระทำ มัวปิดประตูจิต ไม่คลี่คลาย สะสมเข้าไว้ในอารมณ์มันก็เกิดเป็นความร้อน เหลืองผ้าขาวร้อน แล้วก็บอกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยบวชมาเนี่ยไม่เห็นมีสุขอะไรเลยทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ไม่เห็นได้อะไรเลย บางทีก็บ่นกันไปตามภาษาของอารมณ์ฝักใฝ่ เราต้องเข้าใจว่าเราเราจะหนีกรรมเราก็ต้องต้องดูอารมณ์กรรมหรือตัวกระทำเป็นหลัก ถ้าไม่ดูอารมณ์กรรมตัวกระทำในลักษณะพิจารณาคลี่คลายหรือเกิดความเบื่อหน่ายบางทีก็ไปไม่รอด นะแล้วฟังกันอยู่ไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไปไม่รอด ถ้าคนไหนไปรอดก็โอ้โมทนาสาธุการด้วยเลย โมทนาสาธุด้วย ที่ยกตนของตนให้พ้นเวรพ้นกรรมได้ เพราะว่าเรื่องนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครเขายกให้เราได้นอกจากเราจะยกกันเอง ไม่งั้นก็จะมีคำว่าเอกะไว้ทำไมคือหนึ่ง หนึ่งในตนของตนที่ทำขึ้น ไม่ใช่สองสามมาทำให้เรา นะเราต้องเข้าใจกันขึ้น อ่า ต่อไปนี้ก็ลองไป คลี่คลายกิริยาเดินจงกรมกันสักพัก หยุดเส้นหยุดสาย หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วล่ะ เหลืออีกสองชั่วโมง เดี๋ยวจะไปนอนกัน คือเราก็ทำตามคำสอนท่านน่ะก่อนหลับก่อนนอนก็ เอากายเอาจิตมาให้มันเป็นประโยชน์ เห็นแต่มืดลงก็ชวนกันนอนเลยมุ้งใครมุ้งมันกุฏิใครกุฏิมัน อ่ายังไม่นอนเหรออ่าไปนอนคุยไปก่อนอะไรอย่างนั้น เราไม่เอาอ่ะ เอาไอ้ตัวคุยเอาไอ้ตัวนอนนี่มาทำอย่างนี้ดีกว่า หาเดินกันตามสะดวกเลยใครจะเดินกี่วาก็ เอากันหลายๆบทนะนะ เดินในเสื่อก็เคยให้เดินแล้ว นี่ก็ไปกะกำหนดการเดิน หรือใครจะได้สมาธิดีๆนั่งดิ่งไว้เฉยๆก็ตามอัธยาศัย เผื่อได้สมาธิเขาเรียกว่าจิตกำลังดิ่งกำลังหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ เอาไปเลย ไม่ว่ากัน อย่าไปจับอย่าไปนั่งโยกอยู่นะถ้านั่งโยกแล้วลุกซะ ไม่นั่งเป็นโป๊ะประทูอยู่แล้วก็ แต่มันดิ่งจิตนิ่งกายนิ่งไม่มีเวทนาไม่มีอะไรกลัวแล้วก็นั่งไปเลย มันก็ไปออกโน่นแล้วก็ได้ห้าทุ่มโน่น ถือมันยังไม่ดิ่งแล้วก็อ่าพอแค่หลายๆกิริยาขึ้นอ่ะเดินมั่งนั่งมั่งเดินมั่งแล้วก็ว่าไป อย่าไปนั่งอย่างโป๊ะประทูนะ รู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นโป๊ะประทูแล้วก็เดินดีกว่าอีก เวลาจะเดินก็ตั้งใจเดิน ไม่ใช่เดินเล่น ไม่ใช่เดินเพื่อสนุกสนาน ไม่ใช่เดินอย่างเสียไม่ได้แต่ว่าเดินในลักษณะ จับตนให้เป็นธรรม เราก็รู้อยู่แล้วตนของเราก็คือขณะนี้ก็คือกายกับจิต เอาสติธรรมนำนำกายเดินแล้วก็จิตเดิน บางที่บางทางเขาก็ ไม่สอนเดินหรอกสอนแต่นั่ง เอานั่งเป็นใหญ่ นั่งก็จะเป็นฤทธิ์ดวง เขาเรียกว่าท้องผูกนะ นั่งมากๆแล้วที่ดวงมันเกิด มันต้องเดินนะพุทธองค์บอกว่าถึงสี่อย่างเพียรสี่ประการเพียรยืนเพียรเดินเพียรนั่ง เพียรถึงข้อสุดท้ายสีหไสยาสน์นอนตะแคงซ้ายหรือขวา ตั้งระดับจิตภาวนาหรือปลงขึ้นหรือพิจารณาขึ้นไม่ใช่นอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคง นอนไขว่ห้างอะไรประเภทอย่างนั้น จับตนให้เป็นธรรมนะนั่งก็นั่งจับตน เดินก็เดินจับตน ยืนก็ยืนจับตนเราต้องเข้าใจ ไม่ต้องไปสนใจใครเขาใครเขาจะจับยังไงหรือไม่จะจับก็จะเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราต้องจับ เรียกว่าสนใจตน จับตนคนตน นี่แหละกิริยาทั้งห้าประการนี่เขาเรียกกิริยาอะไร รื้อถอนน่ะ รื้อรากเหง้า รื้อเรื่องเก่า เขาเรียกว่ารื้อตนของตนให้พ้นจากคำว่าเวรหรือกรรม แต่เราก็ไม่ใช่รื้อกันหมดค่อยๆรื้อกันไปเรื่อยๆ คือรื้อแบบคนมีสติปัญญา เรียกว่ารื้อสัตว์ขนสัตว์ รื้อแล้วขนทิ้งไปรื้อแล้วขนทิ้งไป เนี่ยจับตนนะขณะนี้เรามี หน้าที่คือจับตนของตนอยู่ในเหตุผลของธรรม ใครก็ไม่ได้สร้างเหตุผลให้เราได้เพราะเราเป็นผู้เหตุผล คือเราเป็นผู้รู้เหตุผล แล้วก็เดินไปตามเหตุผล อย่าไปลอกแรกลอกแรกอย่าไปมองซ้ายมองขวานะ เขาเรียกว่าสำรวม สำรวมตนให้อยู่ในธรรม แล้วก็เดินไปตามลักษณะธรรมชาติเราชอบเดินยังไงก็เดินไปเถอะ จะเดินสั้นเดินยาวแล้วก็เรื่องของเราแต่ไม่ถึงขนาดวิ่ง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปของเราอยู่งั้นน่ะ เรียกว่าเดินให้กายอยู่ในธรรมแล้วก็เดินให้จิตอยู่ในธรรม จะจับให้ดีๆแล้วก็สบายแล้วพระเณรแม่ชีญาติโยม นี่แหละสิ่งนี้แหละจะทำให้เราเบาบางขึ้น จับกายให้อยู่ในธรรมซะ แล้วก็จับจิตให้อยู่ในการภาวนาซะก็จบเรื่อง ไอ้ยักษ์ที่เขาเรียกว่า ไอ้ยักษ์สามตนน่ะคือไอ้โลภไอ้โกรธไอ้หลงมันก็ไม่เอาละเข้าไม่ได้เขาไม่เอาไอ้ยักษ์เขี้ยวยาว ไม่เอาแล้วทำไปเล่นไปเองนะเองนะพาเข้าไปเป็นสี่ขาหางยาวมีเขาฟัดหัวกันนาเองก็ไปเอาก็เองแล้ว หรือจะให้เขาไปเป็นเปรตท้องมาร ขาเท่าการมาขีดหัวเท่าต้นเท่ากระเพาะเมื่อเขาไม่เอาก็เองอะ เนี่ยมาเดินอยู่ในทางเขาเรียกว่า หนทางของบุคคลผู้รู้จักคำว่ากรรม เขาหนีกรรมนะเขาหนีกันตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศดำดิน หายหัวไปหนีกันที่ไหนหรอก เขาหนีกันอยู่ในกิริยาทั้งสองทั้งสี่ประการ มาเดินจงกรมซะมานั่งสมาธิซะ มาภาวนาซะในจิตอย่างเงี้ยอะไรมันจะเกิดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทิฏฐิทั้งหลาย เนี่ยคำที่ท่านบอกว่าเราไว้นะว่า มีธรรมอยู่ในมือคนหรือจะแพ้ทัพอปัญญา รู้จักหลีกกรรมก็หลีกที่เราไม่หลีกใครจะหลีก รู้กรรมไปชนกรรมมันก็ร้อน รู้กรรมไปใช้กรรมมันก็วุ่นวาย หลีกไว้ได้ทีเนี่ยเดินมั่งนั่งมั่งยืนมั่ง หาโอกาสให้เออชีวิตเกิดมาชาตินี้มีสาระกับเขาบ้าง ไม่ใช่มีแต่เรื่องของกรรมเป็นนิสัย เราก็ไปทำตรงไหนก็มีอย่างนี้คือไปทำตรงไหนเราก็มีธรรม แต่อย่าไปบุคลิกอะไรให้มันผิดๆนะ ไม่ใช่ว่าแบกแบกกลดสะพายบาตรสะพายย่ามออกไปเดินลอยชายอยู่ชายป่าชายทุ่ง นะแล้วก็ไปแจกเครื่องรางของขลังไปให้หวยเขาเงี้ยเสร็จ ก็เรียกว่าแบกเครื่องหมายธรรมไปหากรรม ก็จะเอาธรรมนั้นก็ต้องมีอย่างนี้ไปตรงไหนก็นั่งสมาธิเดินจงกรมก็แล้วกัน มีอะไรเกิดขึ้นมาในในจิตก็คลี่คลายละวางมันซะ ละไม่ไหววางไม่ไหวก็ขันติอดทนเข้าไว้ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงอย่าไปคล้องเวรคล้องกรรมกับใคร มันก็จบกัน ทำกายให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็ทำจิตให้มันเป็นประโยชน์ คนที่ยังทำกายไม่เป็นประโยชน์เขาเรียกว่าตายฟรีเยอะไป เกิดไปก็ทั้งตายไม่เคยนั่งสมาธิเลยไม่เคยเดินจงกรมไม่เคยภาวนาอะไรทั้งนั้นน่ะ วุ่นวายตั้งแต่จำความได้กระทั่งแก่ตาย หรือบางทีแล้วก็ยังคนยังไม่แก่ตายก็เห็นนะบางทีเหลือตั้งเหงือกหมายบ่นจัง วุ่นวายจัง วุ่นวายตั้งแต่หนุ่มสาวยังไม่พอมาวุ่นวายตอนเหลือตั้งเหงือกอีก นี่เขาเรียกว่าคนแก่คนแก่อ่าอ่า ไม่มีธรรม หนุ่มสาวก็ไม่มีธรรมแก่ชราก็ยังไม่มีธรรมเขาอีกก็จบเลย ตายฟรีแน่ๆเลย หลังจากออกพรรษาไปแล้ว นะ ใครใครจะทำยังไงก็ทำเอา จะเดินจะนั่งจะภาวนาจะปฏิบัติ อยู่ยังไง ก็แล้วแต่อัธยาศัยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา เข้าวัดเข้าวาจะเป็นวันอะไรเข้ามาก็ มีนิสัยทำก็ทำไป ไอ้ที่เขาจะมาฝึกให้อย่างนี้ทุกวันทุกคืนตลอดปี สิบสองเดือนอะไรแบบนี้ คงจะหายากก็มีอยู่ช่วงเข้าพรรษาเท่านั้น มีสมาธิที่จะนั่งสมาธิดิ่งก็ดิ่งไป ได้ทั้งนั้นน่ะจับตนให้เป็นธรรม นั่งก็จับยืนก็จับเดินก็จับได้ ขอให้ทำด้วยสติปัญญา อย่าทำแบบคนโง่เง่า คนโง่เง่าคือคนที่ขาดสติ โดนผู้เฒ่าผู้แก่คนแก่บอกแหมลูกอานะว่าจังเลยคนแก่ไม่ได้ว่ามันเรื่องจริงอ่ะ ท่านแบกอารมณ์ตัวกระทำมาตะเพียบเลย <laughs> ก็เหมือนก็ไปเอาน้ำมาเต็มลำเลยแล้วมาจอดข้างฝั่ง วิธีละกะลากะลา ที่หมดแรงหมดลมขึ้นลมจับความดันสูงความดันต่ำ ค่อยๆเพิ่มนิสัยต่อไปนิสัยมีแก่กล้า พอเกิดขึ้นมาจำเนื้อความได้เลยโอ้โห นี่หรือกรรมนี่หรือคำเอาแล้วก็วีกวาดตั้งแต่เด็กกันน้อยมาเลย ดูดูพุทธองค์มีนิสัยเต็มเห็นไหม พอท่านออกจากครรภ์ พระสิริมหามายามาท่านก็มีสติแล้ว แสดงแสดง บารมีให้แก่หมู่ญาติทั้งหลายได้เห็นเลย นั่งสมาธิไง จน พระราชบิดานั้นวิตกกังวลโอ้โหลูกของเราทำไมชอบนั่งสมาธิจังสงสัยจะ ไม่ได้อยู่ในวังแน่ต่อไปจะบวชแล้วมั้งเนี่ย วิตกกังวลมากรีบจัดแจงโตขึ้นมาหาผู้คงคงของกรรมมาให้เลย จะดึงเอาไว้ไม่ให้บวช ถึงดึงยังไงก็เชือกจะขนาดไหนก็ต้องขาด ขนาดเอาเชือกเขาเรียกว่าอะไร เสน่หาเนี่ยคือเชือกอันนี้แหมมันเหนียวจริงๆนะ ยังไม่สามารถจะต้านทานได้ เอาพิมพามารัดมาผูกยังขาดกระเด็น คนมีบารมี ให้เราเราไม่ถึงขนาดอย่างนั้นนะแหมบ่นจังห่วงจัง มายุคนี้เขาเรียกว่ามารมารตายใจถึงยังไงก็ไปไม่รอด ไม่ต้องไปเป็นมารไม่ต้องไปสกัดกั้นไม่ต้องไปอะไรต่ออะไรแล้วไม่ต้องไปโดนบันดลบันดาลแล้วก็อยากอยู่อยากตายกันอย่างนั้นแหละ ธุระไม่เสร็จห่วงไม่หมด หมามันกัดกันเกลี้ยวไว้แต่นึกเสียวไหมนะ วัวควายเกลื่อนหูเกลื่อนตา ผู้คนเขาทะเลาะเบาะแวงกันตีกันหัวล่างข้างแตกเสียวไหม ถกเขม็น ร้องด่าตะโกนท้าทายกันเลือดอาบทั้งตัวเหม็นอ่าเบื่อไหมนะ บางคนจะหน้าเขียวหน้าบูดหน้าดำก็ยังไม่ เรากลัวไหม ไม่กลัว ไม่กลัวก็เดี๋ยวโดนมั่ง ไม่กลัวก็ไปเถอะเดี๋ยวโดนมั่ง พระองค์จึงเรียกโลกนี้ย่อๆว่า โลกมายา เดี๋ยวก็ทำให้เราหัวเราะแม่ เล่นเลย เหลือเสือก็น้ำตาไหลพรากออกมา เราไปดูไอ้หัวเราะกับไอ้ไอ้ตัวไหลพรากดูกันแล้วกันรายละเอียด ไม่ใช่ว่าเงียบแล้วเราก็ปล่อยนะ ที่เขาเงียบเนี่ยเพื่อให้เราจับตนค้นตน คือจับตนให้เป็นธรรมนะที่เขาเงียบ ไม่ใช่เราพอ หลวงอาเงียบ เราก็ปล่อยเลย ปล่อยตำเรื่องตำราวไม่อย่างนั้น ต้องจับทุกขณะจิต ทุกลมหายใจเข้าออก เขาเรียกว่าดีตั้งแต่ก้าวแรกถึงก้าวสุดท้าย ทำยังไงนะ จิตเราถึงจะดี คนเราเนี่ยมีปัญญาเพราะปัญหานะ ปัญหาทำให้ดิ้นรน เหมือนกับคนเรารู้จักทุกข์เนี่ยเขาก็ดิ้นรน ที่จะ ออกจากทุกข์อะไรอย่างนี้ทำยังไงถึงจะไม่ให้มันมีทุกข์ เราไม่ต้องไปหาเลยพระองค์ปูทางไว้หมดแล้วทำใจนิ่งๆซะไม่อยากมีทุกข์ทางจิตก็ ไม่อยากจะชดใช้กรรมหรือสนองกรรมก็เฉยๆถ้าเรื่องของกาย ไม่อย่างนั้นก็ต้องชดใช้เขาอยู่นี่แหละ เขาเรียกว่าชดใช้ชดใช้กรรมเพราะของกรรม มีทุกข์เพราะจิตรับอารมณ์ แล้วก็รู้อยู่แล้วอารมณ์แปลว่าทุกข์ ทุกข์แปลว่าอัตตา อัตตาก็แปลว่ายึดถือ ก็บอกว่ามันก็เรื่องง่ายนะ จริงๆธรรมโลกุตระนี่เขา เขาทำฉากสุดท้ายนะ คือฉากสุดท้ายก่อนเข้านิพพาน เขาไม่ใช้เขาไม่ใช่มาเกิดในในระดับอย่างนี้หรอก เขามาเกิดอยู่ในระดับบุคคลที่จะบรรลุพระอรหันต์นู่นนะ คือโลกุตระเนี่ยมีเฉพาะ องค์พระพุทธเจ้าเท่านั้นน่ะที่เขาเรียกว่าฉากสุดท้าย ที่เขาเรียกว่าอาบน้ำธรรมสามประการ คือสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าคลี่คลายอารมณ์ตัวกระทำแล้ว ด้วยสติปัญญา ยกกายยกจิตเหนืออารมณ์ด้วยสีเหลือง สร้างความรู้สึกในเนกขัมมะ คือสีขาว เนี่ยฉากสุดท้าย ทีนี้ที่เขามาขึงฉากขึ้นใน ในกึ่งพุทธกาลหรือว่าในยุคนี้ก็เพื่ออยากจะลองดูว่า บุคคลผู้มีนิสัยที่จะ ไปพบกับองค์พระพุทธเจ้า มีขนาดไหน มีกระแสจิตที่แก่กล้าขนาดไหน ที่เขาเรียกว่าดุสิตดาวดึงส์เป็นที่พัก เหมือนรอสัญญาณอย่างนี้ แต่ที่จริงไม่มีนะ โลกุตระธรรมเก้านะในยุคอย่างอย่างเรานี่ไม่มี เพราะมันมันเกี่ยวกับปรมัตถ์ที่ลึกซึ้ง ยากที่สามัญชนคนธรรมดานี่จะรู้จัก ในคำว่าดอกบัวห้าดอก หรือว่าที่จะเข้าถึง เหมือนการมาบรรยายธรรมหรือการชี้แจงของโลกุตระเนี่ยไม่ใช่ว่ากระแสจิตทั่วไปจะมาบรรยายได้ง่ายๆหรอก ต้องเกี่ยวกับกระแสจิตที่เข้าถึงองค์ดอกบัวห้าประการนั่นน่ะ แสงสีภาพเสียงเหตุผล ในชั้นปรมัตถ์นะ จึงบอกว่าเป็นบุญของเราเหมือนกันนะได้มาอยู่ใน ในฉากเนี่ย และดูคำบรรยายของโลกุตระเขาสิแพรวๆเลย คดีโลกคดีธรรม ไม่ว่านอกหรือในไม่ว่าภพภูมิไหนไหน ไม่ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยเขาเอามาบรรยายหมดเลยในเรื่องของโลกุตรธรรม ถึงเขาเรียกว่าแสงแห่งอุ แสงขององค์ธรรมจักร เป็นบุญของเราอ่ะจริงๆนะหลวงอาบอกว่าเป็นบุญเนี่ย ที่ได้มาสัมผัส ฉากสุดท้ายก่อนเข้านิพพานของพระพุทธองค์ เขาเรียกว่ามาชี้แจงรากเหง้าของความเป็นจริงเรื่องของโลก ความเป็นจริงเรื่องของธรรม ทีนี้ใครจะติดตาข่ายไปได้ขนาดไหน มีแต่พระพุทธองค์พระองค์เดียวเท่านั้นนะที่ชี้แจงโลกุตรธรรม แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าหลวงอานี่เป็นพระพุทธองค์นะไม่ใช่หรอก เป็นลูกศิษย์ต้นปฏิ เป็นเป็นขี้เล็บของพระพุทธองค์อ่ะ หรือเป็นขี้เถ้าอะไรไอ้ขี้เถ้าพุทธองค์อะไร ท่านจึงบอกว่า ดอกพิกุลโปรยประประทะอมหฤทัยวันทันหัสนี ที่ลงสู่พื้นดิน นี่ก็โลกุตระเกิด เกิดมาคัดเลือก ผู้มีบารมี ที่แก่กล้าจะเข้าถึงคำว่า ดุสิตหรือดาวดึงส์ แต่ถ้าเราไม่ถึงดุสิตดาวดึงส์นี่ก็อาจจะได้กลับมาเป็นมนุษย์ตามบุญญาธิการของตนเอง ต้องท่องเที่ยวเลี้ยวรถไปตามวัฏฏะต่างๆ สังเกตดู จิตนานาจิตปัจจุบันเนี่ยพอปะทะกับรังสีของ องค์ดอกบัวห้าประการหรือว่าองค์ธรรมจักรจะเข้าตัวหลงเลย เขาเรียกว่าจิตอ่อนหนอนชัย ไม่แก้ไขเหตุผล ปะทะไปจริงๆแล้ว ทนไม่ไหวคือจะหลง ก็เลยเอากันแค่พอพอสำนวนสำนวนพอคร่าวๆต้องคอยสกัดคอยกั้นกันอยู่เรื่อย นู่นแหละจิตแน่นกับแท่นทอง นั้นจิตเรามันค่อยจะแน่นมันค่อยจะงนเงน ไม่มีใครเขาสอนโลกุตรธรรมแบบนี้หรอก ไปหาได้เลยในบัญชีของโลก เราก็เหมือนดินฟ้าอากาศดลบันดาล ให้ผ่านให้พบ ผ่านมาพบมาเห็นมาได้ยินได้ฟังมาทำขึ้นแล้วเป็นยังไงปฏิกิริยาความรู้สึก สะทกสะท้านหวั่นไหวไหมอะไรต่ออะไรไหม ตื่นไหม เขาปลดเปลื้องเรื่องของ สามประการที่จะผ่านไปสู่คำว่าอรหันต์ ก็คือสีแดง คือการคลี่คลายอารมณ์ตัวกระทำที่เกิดขึ้นในขณะนั้นหรือในชาตินั้น ยกจิตของตนเองให้พ้นจากอารมณ์และตัวกระทำด้วยสีเหลืองในขณะนั้นหรือชาตินั้น คลี่คลายการละวางของอัตตาทั้งหลายในโลกหรือมายาด้วยสีขาว คือเหลือแต่จิต ก็จะเรียกว่าผู้สำเร็จ จึงบอกว่าการคลี่คลายขยายโลกุตระไม่ไม่ใช่ของง่ายๆหรอก ภาษาโลกุตระเขาเรียกว่าหอสิตัง นั้นมันก็ต้อง ลองลองดูว่าจิตเราเป็นยังไง ผมไม่บอกว่าไม่ต้องไปผลักไสเขาหรอก ตัวกระทำก็บอกว่าโลโล โตหรือไม่โต จะขึ้นหรือไม่ขึ้น โอ้ ถ้าหลวงอาเป็นอย่างพวกเราเนี่ยละ ไม่เอาอะไรแล้วในโลก ขอเดินอยู่ในกิริยาห้าประการเนี่ย บาทรูปเหลืองผืน บายแล้ว ใครจะเศร้าใครจะโศกใครจะมั่งมีสีสุขมาเศรษฐีมหาเศรษฐีขีคายาจกนั้นก็ไม่สนละ ก็ถือแล้วว่าไม่มีใครทำให้ได้ หนีดีกว่าหนีเวรหนีกรรมดีกว่ารู้ช่องทางหนีก็เรียกว่า รู้อ่ารู้ช่องทางที่จะไปแล้วอ่ะ แต่มัวรีรออะไร เชื่อหรือว่าจะได้ให้ใจอย่างนี้เสมอไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเดินนั่งหายใจกันอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ แปดสิบปีหรือที่ไม่ถึง กรรมยังมีกรรมยังบังกรรมยังเป็นอะไรตัดรอนอยู่ แล้วก็ตายให้เราเห็นน่ะตายเด็กตายหนุ่มตายสาวตายเฒ่าตายแก่เยอะแยะเลย มีช่องทางที่จะหนีกรรมแล้วก็ไม่ต้องรอรีแล้ว มีผ้าเหลืองมีสังฆามีกรดมีบาตรโอ้ยสบาย แต่เป็นความคิดของอานะ ไม่ยินดีนะไอ้เงินพันเงินแสนเงินล้านเงินโกด ตำแหน่งตำแหน่งอะไรอะไรไม่เอาแล้ว อย่ามาเชื่ออาไม่ได้นะถ้าไม่มีปัญญาเราเศร้าตายเลย ทุกข์ตายเลยนี่ไม่ดีได้อาบาตรอกรด